สวัสดีทุกๆคนนะครับ กลับมาเจอกับทีมงานตาณฑวะกันอีกแล้ว หลังจากที่เราได้ดูภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดทั้งปีแล้ว เราก็รู้ว่ามันมี สี่ ช่วง ไม่ว่าจะเป็นช่วงไตรมาสแรก ไตรมาสที่ สอง และ สาม ช่วงเดือนตุลาคม และก็ช่วงส่งท้ายปี เราก็ดูได้ว่าช่วงนี้โดยส่วนใหญ่ของปีนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะ แต่สำหรับคนแต่ละราศีแล้ว มันก็เกิดเรื่องที่แตกต่างกันไปในแต่ละคนอีกที เรื่องที่ว่าแย่มันก็ไม่ได้แย่ไปหมด เรื่องที่ว่าดีก็ไม่ได้ดีสำหรับทุกคน คราวนี้เราจะมาดูกันก่อนว่าราศีแรกที่เราจะพูดถึงนั้นคือราศีเมษจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง เขาว่าสาระสำคัญส่วนใหญ่นั้น คนที่ลัคนาสถิตราศีเมษเนี่ยมีมฤตยูเข้ามาทับชีวิตจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งมันก็ส่งผลกันมาหลายปี ก็จะยังเปลี่ยนแปลงต่อไป เราลองมาฟังในรายละเอียดกันดูนะครับ
พยากรณ์สำหรับคนที่ลัคนาสถิตราศีเมษนะคะ ดาวใหญ่คือดาวมฤตยูเข้าทับลัคนามาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชีวิตของท่านยังคงวนเวียนอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถาวร ดาวมฤตยูเป็นตัวแทนกรรมเก่าที่ตามมาคิดบัญชี ทำให้คนราศีเมษได้รับผลกระทบจากการกระทำในอดีตประมาณ สี่ห้า ปีมาแล้ว และจะรอดพ้นจากเงามืดทะมึนของดาวมฤตยูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดความวิปริตแปรปรวนไปจากเดิมและเป็นไปในทางร้าย จะทำสิ่งใดก็ไม่มีความมั่นใจ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก โดยเฉพาะกับคนภายนอก คนราศีเมษจะเก่งกล้าเฉพาะกับคนในครอบครัวที่สนิทกัน ในทางการเงินของคนราศีเมษเนี่ยมีความปั่นป่วนเกิดขึ้นตลอดทั้งปี เพราะดาวราหูโคจรเข้าเรือนการเงิน จะมีการใช้จ่ายเงินแบบเพลิดเพลินจนลืมดูตัวเลขในบัญชีกว่าใบแจ้งหนี้บัตรเครดิตจะมาถึงก็เกินกว่าจะยับยั้งได้ ชาวราศีเมษมีโอกาสจะได้เป็นที่ปรึกษาในเรื่องเงินทองทรัพย์สิน ในช่วงเดือนเมษายนไปแล้วจะต้องใช้ทั้งความรู้ไหวพริบชั้นเชิงเพื่อจัดการเรื่องเงินเงินทองทอง เป็นการจัดการแบบเร่งเร่งให้ทันเวลา มีการใช้วิธีการแบบสุดๆที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน แต่ก็เป็นวิธีที่ฉลาด เลื่องลือกันในกลุ่มคนที่รู้จักเลยทีเดียว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นปีแห่งการทำงานของคนราศีเมษเพราะว่าดาวใหญ่ที่ให้คุณและให้โทษ คือดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์โคจรมาเข้าเรือนการงาน คนราศีเมษจะได้ทำงานให้กับเจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้ใหญ่ เป็นงานที่เหนื่อย เป็นงานหนัก เป็นงานมีอุปสรรค มีปัญหา แต่เมื่อทำงานแล้วก็จะมีคนมาช่วย ทำแล้วสามารถเอาตัวรอดได้ เพราะว่าคนราศีเมษมีความมุมานะ มีความหวาดระแวงไม่ไว้ใจใคร การทำงานในปีนี้ต้องใช้ปัญญาแบบฉลาดแกมโกง ต้องเอาเปรียบผู้อื่นในเรื่องการงานด้วยค่ะหลังจากเดือนเมษายนไปแล้ว ผู้ใหญ่เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ก็ให้ความสำเร็จด้วยดี แต่กว่าจะสำเร็จต้องใช้ทั้งความรู้ ทั้งศาสตร์และศิลป์ ใช้ความมุ่งมั่นแบบสุดๆ ไม่ท้อถอย ไม่เลิกรา ต้องใช้ทั้งปัญญาและไหวพริบ ดูเหมือนจะเป็นคนบ้าที่สุดแสนจะทุ่มเทให้กับการงานและความสำเร็จ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับปีนี้ของชาวราศีเมษที่เรียกได้ว่ายังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงยังมีความทึมทึบและกรรมเก่ามาคอยตามรังควานอยู่นะครับซึ่งกรรมเก่าเนี่ยมันก็จะมาในหลากหลายรูปแบบถ้าหากว่ามันทำลายหน้าที่การงานหรือบ้านช่องที่อยู่อาศัยก็ยังเป็นเรื่องไกลตัวในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของชาวราศีเมษณตอนนี้คือการรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงและหมั่นทำบุญลงศพหรือจะไปบริจาคเลือดก็ได้นะครับถ้าหากสามารถทำได้ก็ถือศีลกินเจนุ่งขาวห่มขาวช่วยเสริมดวงชะตาให้มันผ่านพ้นปีนี้ไปได้ด้วยดีเนื่องจากว่าการนุ่งขาวห่มขาวเนี่ยทำให้เจ้ากรรมนายเวรหรือกรรมเก่าที่ตามมารังควานเราเขาก็จะเห็นอกเห็นใจเรามากขึ้นเพราะถือว่าเราได้ปล่อยวางสิ่งที่เราเคยยึดถือนั้นไว้แล้วก็ขอให้ปีนี้ชาวราศีเมษใช้ชีวิตอย่างมีสติกันทุกคนนะครับทีมงานตาณฑวะก็ขอฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ